สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปเดตของวัคซีนในเข็มกระตุ้นนะครับว่าสามารถที่จะฉีดได้หรือไม่อย่างไรฉีด1เข็มหรือ2เข็มจากข้อมูลอัปเดตในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับติดตามไปกับหมอณัฐโภชนาการครับ วันนี้มีคนถามเยอะจริงๆนะครับว่าการฉีดกระตุ้นนี่ตกลงแล้ว1หรือ2เข็มแล้วก็ควรจะมีระยะเวลาในการห่างเท่าไหร่นะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ผ่านมาในโรงพยาบาลของผมและข้างเคียงก็เริ่มมี บุคลากรทางการแพทย์ไปฉีดวัคซีนนะครับในเข็มที่3นะครับก็คือเป็น AstraZeneca นะครับก็ต้องตอบว่าข้อมูลณในปัจจุบันนี้เนี่ยเอกสารที่ลงใน medicalnewstoday.com ซึ่งเป็นเอกสารที่ผมใช้ในการอ่านเกี่ยวข้องกับข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่า คือมันตรงไปตรงมาเลยว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันมีการระบาดและการติดเชื้อเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นจำนวนวงกว้าง ดังนั้นเนี่ยถ้าในแง่ของการพิจารณาแล้วเนี่ยวัคซีนที่ใช้ในการฉีดเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยและก็ข้อดีมากกว่าข้อเสียในการที่จะฉีดกระตุ้นดังนั้นวันนี้นะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ฉีดซีโนแวคอย่างผมฉีดซีโนแวคครบ2เข็มไปตั้งแต่ประมาณเมษาพฤษภาแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะไปฉีดแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนฉุกเฉินก่อนเพราะว่าอยู่ในหน้าด่านต้องเจอคนไข้ทุกวันมีโอกาสเสี่ยงมากๆที่จะ ป่วยได้รับเชื้อซึ่งณวันนี้ครับบุคลากรพวกเราก็ เรียกว่าต้องหยุดงานเพราะว่าได้รักษาคนไข้เต็มศักยภาพแล้วแล้วก็ได้รับเชื้อกลับเข้ามานะครับก็เป็นแบบนั้น วันนี้เท่าที่เห็นข้อมูลคนไข้และก็บุคลากรที่เราฉีดเข็มที่3นะครับก็คือซีโนแวคแล้วก็ไปแอสตราเซเนกา แอสตราเข็มที่3นะครับ พบว่า คนที่เกิดขึ้นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของการปวดเมื่อยแล้วก็มีไข้มีปวดหัวมากในบางคนนะครับเหตุผลก็คือว่าการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นระบบของตัวเม็ดเลือดขาวที่มีการหลั่งสารต่อสู้กับเชื้อของโควิดขึ้นมาเช่นสารบางตัวเช่นอินเตอร์เฟอรอนนะครับซึ่งสารพวกนี้ครับทำให้เกิดอาการไข้หรือปวดหัวได้แต่ก็พบว่าหลังจาก 1-2 วันหรือ3วันไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆเหล่านี้เริ่มหายกลับมาทำงานได้แล้ว ความหมายง่ายๆก็คือว่าถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณ เสี่ยงกับการติดเชื้อมากกว่านะครับใครสมัครใจฉีดก็ฉีดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด่านหน้าส่วนคนที่ยังไม่เคยได้ฉีดแล้วก็ไม่มีประเด็นนะครับก็คือคุณก็ฉีดแค่2เข็มไปก่อนนะครับสำหรับตัวซีโนแวคแล้วก็เป็นแอสตราเซเนกาเนี่ยแผนก็เป็นแบบนี้ก็คือว่าจากที่เห็นเนี่ยนะครับถ้าจะให้ผลข้างเคียงน้อยๆในความเห็นส่วนตัวเนื่องจากข้อมูลจะต้องรอในเดือนสิงหาและก็กันยานะครับถ้าความเห็นส่วนตัวก็คือว่ายิ่งฉีดเข็ม3ห่างเท่าไหร่เนี่ยปฏิกิริยาของตัวเม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นการสร้างสารอักเสบอย่างอินเตอร์เฟอรอนเนี่ยก็จะน่าจะน้อยลงนะครับ ในข้อมูลของ UAE ครับ UAE เนี่ยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเริ่มฉีดตัวซีโนฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็ในเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยครบ 6 เดือนของการฉีดหลังจากเข็มที่ 2 เพราะฉะนั้นณปัจจุบันซีโนฟาร์มฉีดไฟเซอร์โดยที่ไม่รอผลการศึกษานะครับซีโนฟาร์ม ใน UAE ฉีดไปแล้วนะครับเป็นไฟเซอร์เข็ม 3 หรือให้เลือกเป็นซีโนฟาร์มเป็นเข็มที่ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปการฉีดครบคอร์สก็ประมาณ 2 เข็มอย่างที่เรียนไปในคลิปก่อน เพราะฉะนั้นในครั้งที่3นะครับในรอบ 1 ปีเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถจะปักเข็มเข้าไปที่แขนเราได้ในรอบ 1 ปีปฏิทินนะครับ 12 เดือนเนี่ยครับปักได้ไม่เกิน 3 ครั้งนะครับและถ้าปักครั้งที่ 4 จะต้องเป็นเดือนที่ 13 หลังจากนับจากเข็มแรกไปแล้วนะครับในประเด็นของผมผมคิดว่าเป็นแบบนั้น ถ้าเร็วกว่านั้นเนี่ยจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเกินไปจะเกิด hyperstimulation ทำให้คนไข้อาจจะมีผลข้างเคียงที่สูงและรุนแรง หรือถึงขั้นอันตรายก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าฉีดวัคซีนเกินความจำเป็นนะครับให้รอข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่จะมาสิงหากับกันยา ตอบคำถามในเรื่องของไฟเซอร์ครับตอนนี้มีข้อมูลแสดงให้เห็นนะครับจากเว็บไซต์ของตัวไฟเซอร์เองพบว่าวัคซีนเข็มที่3เนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิให้เกิดขึ้นมากกว่าวัคซีนในเข็มที่ 1 เข็มที่2นะครับต่อตัวไฟเซอร์และก็ดีในการต่อต้านเชื้อสายพันธุ์เบต้าหรือเชื้อสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้เนี่ยได้ดีกว่าปกติประมาณ 5-10 เท่า ดังนั้นเนี่ยไฟเซอร์กำลังจะรออนุมัตินี้ในเดือนสิงหาคม เพื่อขออนุมัติให้ฉีดตัววัคซีนอันนี้นะครับส่วนวัคซีนของตัวไฟเซอร์ที่มีการ target ไปที่เชื้อสายพันธุ์เดลต้าที่มีการระบาดมากเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการผลิตในล็อตแรกแล้วเชื่อว่ามีคนจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองต้องรอให้เราฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 ให้เรียบร้อย ส่วนการจองเนี่ยคงเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลหรือใครก็ตามภาคเอกชนที่จะต้องวางแผนในการจองวัคซีน booster เข็มที่3นะครับอย่าลืมว่าเชื้อมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ดังนั้นในอนาคตอาจจะไม่ได้มีเดลต้าอย่างเดียวอาจจะมีสายพันธุ์อื่นๆ ดังนั้นคนที่รับวัคซีนที่เป็นการกระตุ้นโดยเฉพาะกับสายพันธุ์เดลต้าในอนาคตอาจจะไม่ effective ไม่ได้ผลแล้วก็ได้อาจจะต้องรอวัคซีนตัวอื่นๆนะครับ ในความเห็นของตัว Medical News เนี่ยเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการพิจารณานะครับในการที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์โดยเฉพาะการกระตุ้นสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามองคนกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากว่าคนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยผลข้างเคียงน้อย และคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมักจะมีภูมิที่เกิดขึ้นได้ไม่ค่อยดีการ response ของภูมิไม่ดีแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน อันนี้ซึ่งเราเห็นทั้งซีโนแวคและก็ในส่วนของแอสตราเซเนกาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าใครได้รับการจองไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ตาม นะครับความปลอดภัยณวันนี้เนี่ยจะออกมาประมาณสิงหากันยาแต่ถ้าเกิดมีความฉุกเฉินเช่นมีความเสี่ยงจริงๆเนี่ยในคนที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเช่น50 ปีไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะฉีดไฟเซอร์และมีปัญหานี่น้อยสรุปง่ายๆคือว่าถ้าอายุมากเนี่ยฉีดกระตุ้นนะครับ1เข็มนะครับในอนาคตเริ่มมีนักวิจัยเริ่มศึกษาและพูดคุยกันนะครับว่าเนื่องจากว่าวัคซีนที่พวกเราฉีดไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถจะจดจำ ลักษณะของตัววัคซีนได้ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าวัคซีนในเข็มกระตุ้นเนี่ยจะเป็นวัคซีนซึ่งฉีดในครึ่งโดสนะครับซึ่งต้องรอการศึกษาต่อไปเหตุผลก็คือว่า เมื่อร่างกายจดจำวัคซีนได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนสายพันธุ์ไหนเนี่ยร่างกายจะจดจำได้ว่านี่คือวัคซีนกระตุ้นของโควิด -19 เขาไม่ได้จดจำว่าอันนี้เป็นยี่ห้อโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์นะร่างกายบอกโมเดอร์นาเข้ามาฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาต้องฉีดใหม่ร่างกายไม่ได้จำแบบนั้นร่างกายจำเป็นลักษณะของตัวเม็ดเลือดขาวเป็น B เซลล์เป็นอะไรพวกนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดว่าไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเข้ามาแล้วเราจองแล้ววัคซีนเข็มกระตุ้นคือปักครั้งที่3เนี่ยเป็นวัคซีนที่ฉีดได้อีกเพียงครั้งเดียวในปีนี้นะครับสำหรับคนที่ฉีดไปแล้ว2เข็มดังนั้นใครที่จะไปปัก2ครั้งเป็นวัคซีนทั้งหมด4เข็มนะครับมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของคุณและผลข้างเคียงที่รุนแรงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตจากหมอณัฐโภชนาการครับโชคดีครับสวัสดีครับ